Ah, oh, shit. Here we go again. A few moments later. ตายแล้วเหรอนั่นนั่นคือมีปาวคนเขี่ยไปเก็บะไรแล้วเขามีอะไรหน่อเพื่าอยู่ไหนวะปีมาได้มาละเข่าแล้วนะขอบใจไปไหนแล้วก็ไม่รู้เลยีิยะ วิวไอ้นัทช่วยหน่อยปลุเราเอาคีไปแล้วไปอืดป้าเพื่อนโอ้โหไทยเดร่าไอ้ยี่ไทยสวยสวัสดี ยิ่งโตไอยู่ปานี่น่ามือขาจริงเลยมาลูกคมิมาลูกคอมิตาย,ายาตายละอเคน

Narukami. Okay. Weapon not ready. Narukami. Moving in to provide cover. Weapon not ready. จะได้หรือเปล่าจะได้เอาเองนะไปแล้วไอ้ขี้นรกขมิลงมาไล่ยิงกู <c oughs> เราเล่น<ร><ร>ดีแต<ด>กปะวะเราเล่นดีแตกกันหรือเปล่าไอ้เฮียแต่เมื่อกี้เรเล่นนรกขมิแบบนั้นเหมือนกันนะเอ้าสวยดิเหมนก,กัน The Front line Generated at point B. Engine. <gunfire> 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 on this target. <gunfire> Weapon not ready. Obtaining key. โนคอมิเพชรอยู่ไหนน่าคลิกแล้วก็ต้องขอดูไลน์เส้นก่อนกูเห็นแต่ทะเลกันไอ้เด้อกูไม่อยู่ไหนเดี๋ยวกูเนี่ยกับกูเนี่ยปีนปิงได้อยู่ป่ะวะยังไงอ๋อปืนี่โอเคสวยเพื่อนแม่มึงอีกแล้วเหรอ แล้วใครเป็นคนถือเดิไมอยู่กูิีงตามคนถือตอนเนี้ยกูิีงตามคนถืออยู่เหมือน นี่มึงเพื่อนปะเพื่อนโอเคศั okay. ตูศตูศัตรูเป็นปรแมาณเพื่อนปรแมาณเพื่อน <c oughs> <c oughs> ยังต้องจำชื่อดา่านวะไม่มีชื่อดา่านไม่ไหวยี่งเล่นไม่ได้เลยนะคอมโบไม่ได้เลยว,วะไม่คอมโบยังไงวะเฮี้ยเฮ้ยอย่าพึ่งแต่งก่อน เล่นโ็นม,มึงเอานี่มึงมึงกดเข้าแลลี่ออเดอร์มือกดเข้าแลลี่ออเดอร์แลลี่ออเดอร์ไหนวะไอมุมบนขวาไอ้สัตว์ไอ้เทียนี่มึงรีบอ่ะยังไม่ได้ซิงโฮนี่คืออะไรนะเอเนดิวซิงโฮไอ้่สามอันเก็บยุทธฐานเนียยึดเก็บขอบพันแ <Panther. S 1> ์น Ready <to> แเตอร์ e a d y to s t r i อยู่ไ,ไหนวะเฮียแกไูคู่ Enter แล้วถามทำไมวะ Ready to strike. Pilot proceeding. Panther, let's go get him! Panther, diving into ambush. Optical. โอ้เนจี้ปูนี่มันเป็นปัญหาจริงๆแล้ววะ ไปย้าโดดบีให้ไปไหมเดี๋ยวไปสีแล้วกันอ๋อสีสีเอาละ ไอสตัตว์เอ้ยแม่งรู้ว่ากูอยู่เฮียเราขนทำไ,ดไม

meet up here เบอร์ที่แล้ววะเอาตัวไหนดีนัะบูติมเลยดูตามไม่ใช่สเตโก้แล้วหนึ่งอัลฟิราบะเผ็ดเนี่ยอัลฟิราเราเจอละตายตายแล้เมื่อกี้เห็นแล้วก็ไม่อยู่ 我们上来了。 แล้วก็ได้เป็นแคปเจอร์โหนดบีก็ได้อ้าวไม่ไม่ไม่เอา,เอาแล้วเหรอแค่ไม่เอาแล้วอีที่อ่ะต่าละเดี๋ยวเพื่อ เอามจิมโบรนี่ใค้ก้าวะชื่อเย็ดแม่ของคุณมาดีฮิวเพื่อนโคดไลท์เซเวอร์ โตรเงียนไม่มีอะไรเฮี้ยไปก็ได้สัตว์ขอบคุณครับเก้าว่าแต่ฟักหายไปไหนวะอ๋อ oh. No B captured Energy low Energy low <coughs> <coughs> ต้องขอบคุณจิมโบร์ะจิมโบรไอ้แต้มมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ยกูยึดกูุยทเจอไปห้าโอ้โหฆ่าไปแปดเลยเหรอเออไม่รู้ได้ไงออ๋จริงๆไม่รู้ชื่อแม่งเลยที่สัมบุกเล่นอ่ะ คือรู้แค่มันคือกันมันโอ้กันคุณรียกมันมันว่าดับมันโอ้กันมันดับมันโอไม่ได้มันด่ามันถามในข้าเล่มไอ้เหี้ยเออน่ะไอ้เหี้ยมันโดคุณยิ่งตกลงอยู่แถวนั้นแหละไอ้เหี้ยเหยียบโกรธไบตสกายซิตี้ไอ้เหี้ยเดสแมทใช่ไหมใช่มัเหมือนกูุ่มไว้ว่าพินากะมันกดไอ้เมาส์ซ้ายได้ เล่นมาตั้งนานเลยใช่ไหมทำไมกดเมาส์ซ้ายได้กด <laughs> <Yeah. S 2> แล้วแบบไอ้แี้ยิงใส่ศัตรูมันไม่ยิงวะไอ้สัตว์วต้องกดยิงใส่เพื่อน

เหี Hell, nee. ้ยไหมแถวนี้นอกจากไอ้เหี้ยเบลคินที่อยู่เป็นหุกมันแตกทำติดแจ็คเกอร์ด้วไหมของมึงไหนี่ยเอ็นัทเซอร์ลีสติดแต่ติดนิดเดียวไม่ได้ติดเยอะขนาดนั้นนะมันจะติดกับไอ้นี่เว้ยไอ้เชือกอะไอ้กงเล็บไอ้ลูปัสเร็กเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้อไอ้เหี้ยไม่พอเลก้อนเป็นเพื่อนกูวะไหนฟอลก้อนเพื่อนเอ๋ยมานี่กับก้อนต้องก้ เอดี๋ยวเาเาม่อนอยู่แล้วดีกว่ากคโดนเลี้ยมโดนเลียมแต่แรงลดว่าอุ้ยพี่อะเทียตัวนี้อีกแล้ว่บคิวหลงแมงหลงแมงเียอะไรก็ไปไล่ตัดมันหมด มึงไม่ใช่เพื่อนกูมึงจะไปไหนต้นตีนมึงจะหลอกกูได้เหรอไอ้เหี้ยนั่งกีกันตั้งนานไอ้เหี้ยเฮ้ยเชี่ยกูโดนพินอากาอยู่ไหนพฮ้ยกอ้โหเดี๋อวนะ เด็กกเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันนี่ยต่อใจัตายเพตาะาตาละไอสสเสเตอรลิตัโอ้

Ya yeah, istan. <laughs> Wee. Apita ya? Woo. Water park I am speed. Speed <laughs> mana เขาไม่อยู่ไหนวะไอ้เนี่ยเราเขาไม่อยากตายไปละโอเคแล้วไปอยู่ไหนวะไอ้ก้าว่อยเลยไายไปเลยถ่ายไปเลย

ไม่ได้ว่ะงูกแตก เช่นเดวกัมีดตายละเด๋ยฮะอยู่ไหนอะบอสน่านาดนขมีขอรับแง่อยขอรับแง่อยไม่รู้กเอาพี่นี่ก่อนละกันต้องสวไอเพื่อน เพี้ได้ใช่ไหมว่าก็ว่าแล้วเย่ติดกันเลยเหรอเนี้ยไม่ตายเลยเหรอเคยเดเมดเดเมเดเมีดเยอะเรื่เดเมดเขาไหร่วะเสนหดเดเมดลงแบกอะขาดเย่